เอาละตอนนี้เราจะเอาไงกันดีครับ เราต้องหาทางออกไปทางลานจอดรถให้ได้ แล้วเราจะไปเอารถกันครับ งั้นตามผมมาครับ เดี๋ยวเราต้องหาอาวุธแถวนี้ก่อนนะครับ มันอยู่ไหนวะ โอ้ คุมทรัพย์อาวุธ โอ้โอเคครับ ตากล้อง ได้อาวุธมาแล้ว ดูลาดเราดิ ตากล้องครับ รออยู่ตรงนี้ก่อน เร็ว อ้าวอ้าเราต้องมาซอมบี้รีบหนีกันเถอะ ลงมาเร็ว ขอหนังไปหาอ่านสักเรื่อง ไปก่อนแล้ว เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่เสียชีวิต แย่ แย่แล้ว ตากล้องถอย โอ้ย อะไรเนี่ย ตากล้องเป็นไงมั่ง เขาจะยิงเราเนี่ยสิ เฮ้ย ตากล้อง เออไอ้ตากล้อง ช่วยด้วยครับช่วยด้วยไป เขายิงเราอะทำไงดี สงสัยต้องยิงโต้แล้วล่ะ โอเคนะไป ยิงแม่งเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเขาแรงเกิน ของเขาแรงเกิน เข้ามาในโรงหนังกันเถอะ
เฮ้ยพารากันหน่อย
เฮ้ยบาทหลวงกิกเกอรี่นี่หว่า เฮ้ยเข้ามาในนี้ เร็วเราเจอคนแล้ว บาดเจ็บอยู่โว้ยอยู่โว้ย เฮ้ยตากล้องเป็นไงบ้าง เฮ้ยรีบถอยมาจากตรงนี้เร็ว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  วิ่งมาวิ่งมา โหกระเพกเชียว เร็วเร็วเร็วก่อนที่เราจะโดนพวกมันกิน กระสุนหมดทำไงดี นี่ หลวงพ่อเป็นไงบ้าง นี่ครับเราเจอคนแล้วครับ เขาคือหลวงพ่อกิกเกอรี่นะครับ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลูกซอง โอ้เราเจอใครครับเนี่ยลาฟี่ คุณครับเราเจอลาฟี่แล้วครับ เราให้เขาช่วยยิงกันดีกว่า เราปล่อยเขาเราปล่อยให้พวกเขาเฝ้ากันตรงนี้ดีกว่านะ โอ้โบสิ นี่มาอะไร ไม่ไหวแล้ว
ตาต้นก็ถังหัก
ไปขอลูกซองจากหลวงพ่อกิกเกอรี่ก่อน
ว้าว
ขอบคุณครับหลวงพ่อ ตากล้องอยู่ไหนผมไปช่วยแล้ว ลากไอ้พวกผีตาย ตาย โอ้มันไม่สะเทือนอ่ะ ยิงแม่งเลย Shut 'em up ยิงอัดกำแพง ไปตายไป ตากล้องครับ เร็วครับ เรายังต้องเดินทางไกล เราได้ยินเสียงอะไรครับเนี่ย เสียงอะไร เสียงอะไรกัน ช่วงนี้พักสักครู่ครับ